ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อย่างน้อยก็ 40% น่ะส่วนใหญ่อาจจะประมาณ 40% น่ะ นะบางบริษัท 45% ด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 40% 40% ของ 30,000 ไอ้ 40% ของหมื่นล้านก็คือ 4,000 ล้าน 4,000 ล้านเนี่ยไม่ได้ไปอยู่กับแม่ทีมคนใดคนหนึ่งนะแต่มันอยู่เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ผมก็สัมมนามานะครับฟรีมันเล่าเรื่องการขายฝันโน้มน้าวดีมากค่ะค่าสมัครมี 2,500 2ธุรกิจขายฝันคืออย่างนี้ครับผมต้องบอกว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับ ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจการขาย เป็นแบบนี้หมดครับ เป็นแบบนี้หมดครับทุกคนมาคิดคือธุรกิจขายฝันมันคือการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมาดีให้เราเข้ามาทำ นะครับไม่ใช่แต่แค่บริษัทดิไอคอนครับ ทุกบริษัท เป็นแบบนี้หมด นะครับทุกบริษัทที่รับตัวแทนจำหน่าย จะจำหน่ายในระบบขายตรงตลาดแบบตรงหรือซิงเกิลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นแบบนี้หมดครับ มันมีคอร์สเปิดใจคอร์สสร้างฝันคอร์สปลุกยักษ์คอร์สนู้นคอร์สนี้คอร์สจิตวิทยา มีหมดครับ และมันไม่ใช่เพิ่งจะมีมาตอนนี้ด้วยครับ มันมีมานะครับ มากกว่า30 ปีแล้วแล้วมันก็แปลงสภาพกันไปเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปฟังอบรมเนี่ยนะครับ ไม่มีหรอกครับ ที่เขาจะบอกว่าบริษัทเขาไม่ดีและบางคนตอนนี้ออกมาทนายบางคนออกมาบอกว่าไงป่ะเฮ้ยเวลาเข้าไปฟังทำไมถึงไม่บอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยทำไมไม่บอกว่าเฮ้ยมีคนสำเร็จและไม่มีคนสำเร็จด้วยอันนี้ผมก็บอกเลยไม่น่าเชื่อว่าเป็นทนายได้ เพราะคำถามนี้ไม่น่าถามคำถามคือเวลาที่คุณไปซื้อรถหนึ่งคัน เขาจะบอกไหมว่าข้อดีของรถเขาจะบอกไหมว่าข้อเสียของรถคันนี้คืออะไร เขาก็บอกว่าข้อดีของรถคันนี้1 2 3 4 5 6ถูกต้องไหมมีใครไหมบอกว่าเฮ้ยข้อดีของรถเป็นงี้งี้งี้ ข้อเสียของรถเป็นงี้งี้มีใครเขาบอกไหม นี่ไง แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยทำไมดีไอคอนทำไมบอกไม่หมด บอกแต่ข้อดีทำไมไม่บอกข้อเสีย คำถามคือแล้วบริษัทไหนบอกบ้างครับ ช่วยบอกกับผมหน่อยสิครับว่าบริษัทไหนบอกคุณเข้าไปบริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยตอนนี้เลย เข้าไปเวลาที่เขาบรรยาย เขาก็บรรยายคนนั้นสำเร็จแบบนั้นคนนั้นสำเร็จแบบนี้คนนี้สำเร็จแบบนั้นแล้วการที่ สตอรี่ชีวิตคุณพอ ที่ว่าเอ้ยตอนเล็กๆยากจนอย่างงู้นอย่างนี้นะครับต้องมาขอส้ม คำถามคือเป็น story ที่สร้างขึ้นมาเองหรือเป็น story แบบนั้นจริงๆก็อาจจะเป็น story แบบนั้นจริงๆก็ได้ แล้วยังไงอ่ะ มันคือเทคนิคเบสิกใช่ครับพูดถูกครับถ้าบอกว่าไม่ดีก็ขายไม่ได้สิพี่ก็ถูกต้องไงครับ แล้วอย่างนะบางคนบอกเฮ้ยเนี่ยเชื่อเพราะดาราเนี่ยแล้วพวกดารานะครับที่เอาไปโฆษณาเนี่ยใช้หรือเปล่าถ้าไม่ใช้คือการหลอกลวงถ้าคุณบอกว่าดาราที่มาโฆษณาสินค้าแล้วไม่ใช้หลอกลวงนะผมบอกเลยดาราโดนข้อหานะครับเขาเรียกว่าอะไร โฆษณาเท็จหลอกลวงทั้งประเทศเลย เพราะมีดาราคนไหนบ้างครับ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแล้วใช้สินค้านั้นมีไหม มีไหม ถามหน่อยครับมีไหม เห็นดารามาโฆษณาเรื่องของ อะไรอะเครื่องสำอาง ของไทยเนี่ยแต่ดาราคนนั้นใช้เครื่องสำอางอะไร เมืองนอกไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำเขาเป็นแค่มาเพียงพรีเซนเตอร์มาไอ้นี่เฉยๆ ดาราโดนกันมาถูกต้องไงครับ นะ เพราะฉะนั้นมันต้องแยกให้ออกครับดาราโฆษณาสินค้า ถูกป่ะไม่งั้นเขาจะมีดาราเอาไว้โฆษณาสินค้าเพื่อให้สินค้าขายได้เหรอครับ ใช่ไหมอ่ะ แต่คุณจะบอกว่าเฮ้ยที่คุณมาลงทำธุรกิจคุณมาซื้อสินค้าเนี่ยพอเชื่อดารา แล้วมีความผิดผมบอกถ้าอย่างนั้นนะครับคนที่ไปซื้อของที่ดาราโฆษณาแม่งผิดหมดแหละ คนที่มีความรู้จริงเขาตัดสินใจอย่างที่พี่พูดเอาความจริงสิ่งที่มาจริงมาพูดกันไม่ใช่โจมตีกันใช่ มันอยู่ที่ดุลยพินิจของเราดาราก็โบสิครับนะครับวันนี้พูดได้มันมากครับพี่ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงแล้วเอ้ยเราต้องยืนอยู่บนความจริงเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่ นะมันคืออะไรกันแน่และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากตัวเรา นะครับ เพราะอะไรครับเพราะผมเห็นแต่ละคนเนี่ย นะพูดคำเดียวครับ ที่ยอมมาลง200,000น่ะเพราะจะได้ไม่ต้องทำอะไรเพราะจะมีรายได้ทุกเดือนเพราะ จะเป็นมรดกถึงลูกหลาน คำถามคือ ธุรกิจอะไรของมึง ที่เอาเงินมาลง 250,000แล้วมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วมึงมีรายได้ทุกเดือน มีเหรอถามหน่อยเถอะครับถ้ามันมี คนไทยไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรแล้ว คนไทยไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วคนไทยไม่มีคนจนครับเพราะอะไรครับไปหาเงินมา 250,000แล้วก็มาลงทุนแล้วก็นั่งกระดิกเท้าอยู่บ้านรอรับรายได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนโดยที่มึงไม่ต้องทำอะไร มันไม่มีหรอก แต่กำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าว่ามันมี กำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าว่ามันมี ใช่หรือเปล่า สุดท้ายแล้วมันคือการหลอกตัวเองหรือเปล่า พอพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเนี่ยเขาก็เสียหายเขาเป็นผู้เสียหายเขาเป็นคนที่แล้วยังมาซ้ำเติมเขาอีกแล้วไม่ให้พูดความจริง คุณไปออกรายการโหนกระแส กล้าเชิญผมไปหรือเปล่าล่ะ กล้าเชิญผมไปออกหรือเปล่าล่ะ กล้าเชิญผมไปออกหรือเปล่าล่ะผมจะได้ซัดให้เต็มๆเลย เหมือนกับยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งมีข่าวว่าเจ้าของบริษัทจริงไม่ใช่เลยเป็นการของขายตรงนะครับได้สินค้าไปขายราคาแพงคงขายได้แหละ ฟังทุกวันนะครับพูดได้ถูกใจ ได้สินค้าเขาไปขายราคาแพงก็บอกแล้วไงว่าวันนี้เราต้องดูว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเราเข้าไปนะครับเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยสินค้าเหมาะสมกับเราไหม นะครับสินค้าเหมาะสมกับเราไหมสินค้าเราขายได้ไหมสินค้าเราใช้เองไหมอะไรไหม แต่วันนี้ สิ่งที่ทุกคนออกมาพูดตอนนี้คืออะไรครับลงทุน 250,000 แล้วคิดว่าเดี๋ยวจะรวยเดี๋ยวคิดจะมีรายได้ทุกเดือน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  ส่งไม่ได้ครับข้อความผมโดนปิดกั้น คุณประมาณตัวคุณเองหรือเปล่าคุณไอ้นี่หรือเปล่า ถูกป่ะ พูดเป็นกลางต้องพูดอย่างพี่นะครับ แล้วถามว่าวันนี้เฮ้ย การที่วันนี้เอาหลักง่ายๆครับคุณจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างคุณต้องไปกู้หนี้มาไปใช้บัตรเครดิตไปอย่างงู้นอย่างเงี้ย คือคำถามเขาอาจจะเกลี้ยกล่อมเขาจะอะไรอะไรก็ได้แต่คุณคิดถึงหลักของความเป็นจริงหรือเปล่าคุณพูดถึงความเป็นจริงหรือเปล่า และที่สำคัญมันคืออะไรบ้าง เหตุการณ์แบบเนี้ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดมาไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวเป็นข่าวดังมาไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวแต่สุดท้ายผ่านไปก็กลับมาสู่ที่เดิมก็มีคนโดนแบบนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม คำถามคือ คุณไม่ได้จำบทเรียนกันเลย คุณไม่ได้สะท้อนบทเรียนกันเลยคุณไม่ได้คิดถึงหลักความเป็นจริงกันเลยเพราะคุณพูดอย่างเดียวพอถึงเวลาเขาน่าสงสารเขาไม่นี่นะครับเขาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเชื่อเปล่าที่แปลกใจคืออะไรก็ ไอ้คนที่โดนเนี่ยคือพวกเดิมๆกลุ่มเดิมๆคือพวกเดิมๆกลุ่มเดิมๆนะเคยโดนบริษัทนี้มาแล้วมาโดนบริษัทนี้ต่อเคยโดนบริษัทนี้มาแล้วมาโดนบริษัทนี้ต่อคำถามคือ ตกลง เขาหลอกคุณหรือคุณหลอกตัวคุณเอง เพราะอย่างเราสมมุตินะครับเราเป็นคนเนี่ย เราโดนหลอกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะโดนหลอกครั้งที่สองไหม เราโดนหลอกแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะโดนหลอกครั้งที่สองไหม นี่ไง แต่ปัญหาคือโดนหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกไอ้พวกกลุ่มเดิมๆคนกลุ่มเดิมๆเนี้ย แล้วไม่ใช่ว่าข่าวไม่มีนะข่าวก็ออกจะโด่งดังข่าวก็จะออกจากไอ้นี่นะคนนั้นโดนอย่างนี้คนนี้โดนลงทุนอย่างงู้นอย่างนี้นะ ครั้งเดียวจุกแล้วครับก็นั่นแหละครับแต่สุดท้ายก็กลับมาวนที่เดิมแล้วพอกลับมาวนที่เดิมเนี่ยนะพอคนออกมาพูดก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรกลัวโดนดราม่าเดี๋ยวจะหาว่าไปซ้ำเติมคนที่เขาสูญเสียตอนนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนโดนหลอกอย่างงู้นอย่างนี้ เฮ้ยแล้วคุณไม่เอาแกนหลักความจริงมาพูดเอาความจริงมาคุย แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ยังไงอะ